นิพนธ์คุณนิพนธ์จะกินอะไรกับเขานะ
ครับ ครับ
สวัสดีค่ะพี่นิพนธ์ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่นิพนธ์ครับ
โอ้วันนี้เขากินกันหลายตัวพี่ after you อาม่า
ใช่วันนี้
ทิพ ยะกันกินกันหมุบหมับหมุบหมับเลยพี่
ก็เป็นตลาดของ After You นะครับ
ครับ
กลับมา
ดีนแอนดูลิก้าถอยไปเลย
อันอื่น ตัวอื่นก็เป็นตัวประกอบนะฮะ
อ่า
พอมีของเราก็มีหุ้นน้ำมันเห็นไหมก็ขึ้นมา
อ๋อของพี่กินน้ำมันเหรอพี่
หุ้นโรงไฟฟ้า
กินทำไม
โรงไฟฟ้าแล้วก็ขึ้นทุกโรงไม่เห็นเหรอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวของพี่นิพนธ์เขากินน้ำมันตัวไหนอะ
ไฟฟ้าขึ้นทุกโรง อ่ะหุ้นเราตัวไหนไม่ขึ้นบ้างดูอ่ะ
เสียงดังๆนิดหนึ่งไม่ได้ยิน
ที่แนะนำไปหุ้นที่แนะนำไปในหนังสือวันนี้ขึ้นทุกตัวนะปตทขึ้นไหม
ปตท
DPP ขึ้นไหม
ปตท2 บาทพี่
บางจาก Power ขึ้นไหมขึ้นทุกตัว
อ๋อเหรอ
แก๊สขึ้นไหมขึ้น PPL ขึ้นไหม
ไม่ได้เล่น <laughs> ไม่รู้
ไม่เล่น
ขึ้นทุกตัว
ฮะ
ค่ะ
ชุดเนี้ยปีหน้าเป็นชุดตัวสำคัญ
บางจาก power ด้วยนะคะ
เอาขึ้น
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้น
บ้านปู Power ขึ้นไหม
มีปันผลไง
ขึ้นไหม
อืม B
15 ตังค์
ใช่
ครับ
CPG ตาย
ซื้อก่อนปันผล
ปีหน้ามันเป็นปีของหุ้นที่ต้อง
โอ้ขึ้นจริงๆอ่ะ
อาศัยหุ้นทาง cost นะฮะ
อืม
หุ้นทางรายได้เนี่ยต้องดูตั้งแต่ที่20ก่อนว่า
ตายแล้ว
ไอ้ตัว ท่านประธานาธิบดีโลกนะฮะเขาจะรบกับจีนหรือเปล่านะฮะ
เนอะ <laughs> โอ้ตาย
ถ้ารบกับจีนกระทบเรากระทบเรื่องการค้าพวกรายได้หมดเลยนะฮะ
อ๋อ
แต่ที่มันจะรอดคือพวกที่เป็น
ตาย
commodity พวกน้ำมัน
เรื่องใหญ่เลยนะเนี่ย
นะครับ เราต้องดูนะเพราะว่า คือถ้าปีที่แล้วเนี่ยมันแนะนำง่ายนะมันฝันผมได้เลยว่า
ค่ะพี่ อ่า
ขึ้นแน่เซ็ตลงมา 1,200 ก็ลงมา9 เดือนแล้วราคาน้ำมันลงไป26 เหรียญนะมันฝันผมได้ว่ายังไงปีหน้าปีนี้น้ำมันก็ขึ้น
ค่ะ
แต่ตอนนี้เซ็ตมาอยู่ข้างบนนะ
อ่า อ่า
ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันจะขึ้นไปอ่ะผมถามออกนิดนึงมี upside กี่จุดฮะ กว่า 50 จุดนะถูกไหม
อืม
ครับ
ให้เก่งๆไอ้100 จุดนะ
จากนี้ใช่ไหมพี่
สมมติขึ้นไป100 จุด 1,600 เลยให้ 1,600 เลย
ครับ อืม 1,600
เล่นได้ตังค์ไหมไม่มีทางถูกไหม
อืม
ใช่ปะ แต่ถ้าจะเล่น1,600ออกคิดว่ามันแพงไปไหม
1,600เหรอ1,600ก็ไม่ถูกไม่แพงพี่
ไปป่ะ
ถูกไหมถ้า 1,600 เนี่ยก็คือว่าอย่าลืมว่ากำไรของบริษัทที่จะมาปีหน้าเป็นกำไรบริษัทน้ำมันซึ่งมันมาจาก stock gain นะ
อืม
มันไม่ได้มาผลประกอบการนะถูกไหม
อืม
ครับ
อย่างปีนี้ PE มันต่ำลงมาเพราะว่ามัน stock gain จากบริษัทน้ำมัน
ครับ
แต่ไม่ใช่กำไรที่เป็น real ของมันจริงๆถูกไหมครับ
อืมครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ย PE ต่ำก็จริงแต่ต่ำมาจาก stock gain
อืม
ต้องดูดีๆนะฮะ เพราะฉะนั้นจะไป forward PE อะไรกันก็ต้องดูให้ดีๆนะฮะ
อืม
แต่ปีหน้าเนี่ยหุ้นน้ำมันมันก็จะขึ้นต่ออีก
อืม
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันก็จะอยู่ในกลุ่มที่เป็น cost เนี่ยแหละฮะโรงไฟฟ้าสร้างบ้านสร้างเมืองนะครับ พวกนี้อยู่แถวๆนี้ ตัวที่ต้องหารายได้จาก ระบบเศรษฐกิจมันก็ค่อนข้างจะเหนื่อยเว้นแต่หุ้นตัวเล็กถูกไหมครับ
ค่ะ
ที่มันจะขึ้นได้นะฮะ แต่มีแรงส่งลงไปสัก 1,300 เด้งกลับมา 1,600 เนี่ยน่าสนใจเข้าลงทุน
อืม
ผมก็ยังมองเหมือนเดิมอยู่ตามกลยุทธ์อยู่นะฮะว่าถ้าเข้าไปเล่นแล้วโอกาสกำไรไม่มีผมก็ไม่เล่นนะ
อืม
เล่นแบบติ๊งตองอะไม่ได้ลงทุน
ค่ะ
ไม่กล้าทุ่มหมื่นล้านอาจจะแค่1,000 เดียวเลย
อืม
ครับ
อืม
ก็ดูสั้นๆนะครับก็คงเป็นช่วงที่ จะมีทำ window ไหมทำก็ได้ไม่ทำก็ได้นะเพราะตลาดอยู่ข้างบนนะครับ ถ้าจะทำก็ต้องดูใครทำนะฮะก็ต้องเป็นพวกกองทุนเปลี่ยนพวกนี้ใครถือหุ้นพวกนี้อยู่ล่ะ
อืม
หุ้นที่เปลี่ยนเข้าไปชุดใหม่หุ้นอะไรที่เปลี่ยนเข้าไปตอนนี้มีหุ้นอะไรอยู่ในพอร์ตนะฮะ
ค่ะ
ที่จะทำให้พอร์ตสวยก็คือหุ้นน้ำมันนะครับ กับหุ้นโรงไฟฟ้าที่เปลี่ยนเข้าไปนะฮะ
ค่ะ
พวกแบงก์พวกสถาบันพวกนี้เพิ่งขายหุ้นแบงก์ออกมานะฮะมันไม่ทำหรอกนะฮะ มันก็จะไปทำหุ้นที่อยู่ในพอร์ตที่เขาเพิ่งเปลี่ยนเข้าไปถามว่า
อืม
underwrite หุ้น ไฟฟ้าที่เข้ามาใหม่สองตัวนะครับ cap ค่อนข้างที่จะใหญ่นะฮะ
ค่ะ
หุ้นอยู่ที่ไหนฮะอยู่ที่สถาบันหมดเลยใช่ไหมครับ
อืม
แล้วถ้าทำปิดหุ้นอะไรฮะก็ทำปิดหุ้นที่เขามีอยู่ไง
อืม
ใช่ไหมครับ เขาจะไปทำปิดที่หุ้นที่เขาไม่มีทำไมที่เขาขายไปแล้วเขาไม่ทำอยู่แล้ว
อ๋อเวลา Windows Dressing เหรอฮะ
ก็จะทำในพอร์ตที่พอร์ตตัวเองมีสิเพราะว่าปีนี้เนี่ย
อืม
มีเราเห็นว่าตลาดมี panic สองครั้งทั้งสองครั้งเนี่ยครั้งแรกเป็นการ underwrite หุ้น บางจาก power
ค่ะ
นะฮะแล้วหุ้นก็ panic ลงไปแล้วครั้งที่สองก็
บ้านปู
underwrite บ้านปู power แล้วหุ้นก็ panic ลงไป
ค่ะ
แสดงว่าเขาขายหุ้นอื่นไปซื้อหุ้นราคา underwrite ถูกไหมครับ
ค่ะ
ของหุ้นสองตัวนี้เข้าไปในพอร์ตเพราะหุ้นส่วนใหญ่ของสองตัวนี้ underwrite ให้ไปที่สถาบันทั้งหมดถูกไหมครับ
ค่ะ
เอกชนได้น้อยประชาชนได้น้อย
ติดคอ
เพราะถ้าเขาจะทำปิดเขาก็ทำปิดพวกนี้นะครับแน่นอนอยู่แล้วนะครับ
อืม อืม
เพราะมีหุ้นอะไรอยู่เยอะเขาก็ต้องทำปิดหุ้นเท่านั้นนะถ้าเขาจะทำนะ
ค่ะ
แต่ถามว่าจำเป็นต้องทำไหมมันไม่จำเป็นนะฮะ
อืม
ยิ่งถ้าเป็นกองทุนเปิดก็ไม่จำเป็นนะ ถ้าเป็นวายุภักษ์ก็ ไม่ได้ขาดทุนอะไรนี่วายุภักษ์ปีนี้มีแต่หุ้นปตทปตทสผนะฮะมีหุ้นการบินไทย มีหุ้น SCB อยู่ข้างบนหมดเลยนะ ไม่จำเป็นต้องทำอะไรนะ
ค่ะ อืม
แต่ก็อาจจะมีการทำปิด TFEX นะครับผมคิดว่าอาจจะทำวันพุธกับวันพฤหัส2 วันวันพุธหุ้นอาจจะขึ้นแรงนะครับ
ค่ะ
อืม
พฤหัสก็โซโซแล้ววันศุกร์ก็ลงนะแล้วก็จบว่ากันใหม่ปีหน้านะครับ
อืม
แนวเนี้ยนะครับใครยังเป็นนักเก็งกำไรอยู่ก็ว่าไปนะส่วนหุ้นตัวเล็กตัวน้อยก็ ฝากอ๋องช่วยดูนักลงทุนด้วยละกันนะครับ
ครับ
มือกำลังขึ้นนะครับ
รุ่นสร้างเนื้อสร้างตัวหุ้นสร้างเนื้อสร้างตัวรุ่นตัวเล็กตัวน้อย
หุ้นเสนอสั้นตัวปีหน้าเป็นหุ้นเล็กอยู่แล้วนะครับ
ครับ
small set นะครับ เตรียมไว้ให้อยู่แล้วนะ
อ่า
ครับ
ได้ข่าวว่า100 ประตูนะครับ
อื ม
ก็ตองก็ต้องไปทำ research เยอะๆนะ
ครับ
หุ้น small SET และปีหน้านะครับคือ small SET เนี่ยพอเวลามันมี
อืม
index ขึ้นมามันไปอยู่แล้วเนี่ยมันเหมือนกับมีตัวการันตีนะฮะว่าเนี้ยได้ผ่านการกลั่นกรองของตลาดระดับหนึ่งเพราะฉะนั้นนัก
ค่ะ
อืม
วิเคราะห์เนี่ยเขาก็จะกล้าไปวิเคราะห์ถูกไหมครับออก research อะไรตามมานะฮะ ตอนนี้ก็ research ตามมา ผมก็พูดต่อได้หมดอะถูกไหมครับ
อืม
ผมก็ให้บริษัทผมออกแล้วล่ะ
อืม
ก็ตอนนี้ก็ไปเก็งดูว่าไอ้100 ตัว100 กว่าตัวเนี่ยมันเป็นหุ้นอะไรบ้างเนี่ย
ล็อกเล่
ตกเลขเข้าอยู่แล้วแน่นอน ดูจากกำไรก่อนนะแน่นอนนะครับดูกำไรดู
จะอะไร
free float นะฮะ
ค่ะ
สองตัวเนี่ยแล้วก็เรียง cap นะฮะผมคิดว่าอย่างนั้นนะ
อืม
ก็ดูหลักๆก็ดูสองตัวนี้นะครับดูกำไรก่อนนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ดู ส่วนของกำไรขาดทุนสะสมนะฮะดูอะไรพวกนี้ดูนะครับ
อืม
แล้วก็คงเป็นหุ้นพวกนี้ที่
อ่ะ จะข้ามอะไร
ครับ
จะมาเล่นกันนะฮะ
ครับ
ปีหน้าก็เป็นตลาดของรายย่อยนะฮะ
ค่ะ
ฮะพี่พลซื้อไหมพี่ After You น่าซื้อไหมพี่ตอนนี้
ฝรั่งไม่มาก็
วอนใช่นะ
คือผมว่านะหุ้นพวกนี้ มันก็คงต้องดูสไตล์ underwrite
ครับ
อืม
นะครับสไตล์ underwrite แต่ละบริษัทเนี่ยจะคล้ายๆกันนะฮะ ก็ไปดูว่าถ้าเคเซกเป็นยังไงถ้าบัวหลวงทำเป็นยังไงอย่างเงี้ยนะ ผมว่าถ้าดูในแง่เอาแค่จะให้ดูในแง่ไหนฮะ
อืม
มันจะอยู่เป็นหุ้นที่เล็กๆนะเราต้องดูว่ามันกระจายได้
ครับ ครับ
ดูใจพี่อะว่าใจ
มันขยายสาขาได้อีก
อ่า
พี่
เยอะไหมนะฮะ
เอาสไตล์พี่นิพนธ์เลย ครับเพราะว่าอันเดอร์ไลท์บัวหลวงเขาให้ 9 บาทเอง
ใจผมว่าตรงตอนนี้มันแพง ผมว่าตอนนี้มันแพงมาก
แพงมาก
ก็ลองดูสิของแพงๆอ่ะชอบ
ใช่ คือมันแพงมากแต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาสไตล์เนี้ยเขาเป็นยังไงไง
ของถูกๆไม่กิน
อ่า
กินแต่ของแพง
เพราะว่าบัวหลวงส่วนใหญ่ไม่ใช่สไตล์ไป ยกต่อเข้าไปก่อนหรือไหมฮะ
ครับ
หรือเข้าไปในพอร์ตกองทุนก่อนนะไม่ใช่เหมือนที่อื่นไปยกทีหลัง
ๆอ่ะ เอออันนี้มันนิดเดียวมั้งกองไม่ได้กินหรอก
มันแล้วแต่อันนี้มันแบบบางทีพูดออกอากาศก็ไม่ดีนะ
เอาเหรอ
คือมันเป็นเรื่องของ
กลยุทธ์
คนที่เคยทำ underwrite ถึงจะเข้าใจนะ
ค่ะ
อืมครับ
ว่ายังไงว่ามันมากันยังไงตั้งแต่ราคา par เนี่ยไอ้ผลประโยชน์เนี่ยจนกระทั่งราคาจองเนี่ยนะครับไอ้ผู้สนับมีอุปการะคุณต่างๆเนี่ยมันพูดอะไรเอาไปทำอะไรเนี่ยนะ คือคนไม่เคยทำมัน แต่มันก็เป็นเรื่องที่แบบไม่ใช่เรื่องที่น่ามาพูดออกอากาศอะ
อ๋อจ้า
แต่พูดในห้องสัมมนาเนี่ยพูดได้นะคุณม่อน
ครับ
อ๋อค่ะเอา
ครับ อืมน่ะเห็น
เดี๋ยวจะไปพูดให้ฟังคือผมเคย
น่ะ
ไหมพี่
ทำไง
โอ้ว่ะ
นะฮะ
เนาะ
ต้องหลังไมค์ต้องหลังไมค์ต้องหลังไม
ต้องหลังไมค์ไม่ได้ไม่ได้
ใช่มันต้องพูดหลังไมค์มันเป็นวิชาชีพเป็นวิชาชีพ
ค์แล้ว เออต้องหลังไมค์ ครับ
อืม
หรือให้ไปพูดพวกให้น้องๆที่ไม่เคยทำเหมือนนักวิเคราะห์อาจจะไม่เคยทำ
อืม
underwrite ใช่ไหม
ครับ
ไม่เกี่ยวข้องกันเนี่ยให้ไปพูดให้นักวิเคราะห์ฟังเนี่ยพูดให้ฟังได้จะได้มีวิทยายุทธ์นะ
อืม ครับ
อันไหนพูดให้ฟังได้ว่ามันเริ่มมายังไง ตั้งแต่ไปแต่งกันมาเลยนะฮะ
อืม ครับ
ตั้งแต่ไปเอาหุ้นไปไว้
แหม
จบ
ที่ไหนตั้งแต่กระจายหุ้นไปทำยังไงใช้เวลา 3 ปีทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้นะ
อืม ครับ
แล้วก็ใครได้บ้างราคาพาอยู่ที่ใครราคาจองอยู่ที่ใครฮะเอาไม่งั้นเอาเงินที่ไหนมาทำวันนี้
โอ้ ฮะ ข้อปั่นหุ้น
ใช่ไหม
เดี๋ยวโดน
มันไม่ใช่ปั่นหุ้นนะปั่นหุ้นไม่ถึงหุ้นมันไม่ดีตั้งใจเอามาขายที่ในตลาดเนี่ย
ครับ
ค่ะค่ะ
ครับ
แต่หุ้นดีมันก็ต้องมีถูกไหมครับ
โอ
อืม ค้รับ
พี่
หุ้นดีก็ต้องมีขบวนการที่จะต้องดูแลราคาหุ้นนะ
ครับ
ค่ะค่ะโอ
แล้วก็
้
สำคัญก็คือว่า หุ้นที่ประสบความสำเร็จมันมักเป็นหุ้นที่มันมีอนาคตไกลๆ
ค่ะ
ครับ
นะครับ
อืม
เปิดคอร์สไหมครับพี่นิพนธ์ครับ
After You ผมว่าก็มีอนาคตก็ต้องไปดูว่าเขาขยายสาขาได้เยอะนะผมว่าก็ได้เยอะ
อืม
เดี๋ยวหุ้น X รอก่อนหุ้น X ของพี่นิพนธ์
อ๋อเปล่านึกว่าให้พี่นิพนธ์เปิดคอร์ส
หุ้น X
สอนนักวิเคราะห์ไงพี่
อ๋อ
เรื่องการทำอะไรแต่ต้นจนจบเลยอะไรเงี้ยเออ
อืม
พอได้ยินดีแบบว่าสอนแบบว่าพวกเราเนี่ยเดี๋ยวเราปีนี้เราไปญี่ปุ่นเดี๋ยวไปสอนให้ที่ญี่ปุ่น
ครับ ครับญี่ปุ่น
ว้า ย
ไปตรงไปญี่ปุ่นเหรอพี่
ไป ไปด้วยไปด้วย
ครับ
เออ
อ่ะ
อืมครับ
ใช่
หาหุ้นจองมาแบบนี้สัก 200%ให้หน่อย
ครับ
คือ
เซ
กฎเกณฑ์ของตลาดเนี่ยเรื่องหนึ่งนะ
ค่ะ
กฎเกณฑ์ของตลาดเรื่องหนึ่งแต่กฎเกณฑ์ของการ underwrite เนี่ยที่ทำให้หุ้นเนี่ย ดีแล้วมันดีขึ้นไปแล้วมันไม่เสียของนะ มันทำยังไงเนี่ย
อืม
อืม
อ๋อ
มันเป็น
ค่ะ
วิทยายุทธ์เนี่ยนะ
บุญหลวงรับผิดชอบนะ200%แล้วห้ามตกนะตกตายเลยนะบุญหลวงนะ
ครับ
เขา
อืม
ผมไม่รู้นะครับแต่ผมดูค่ายอย่าง ที่ผมไว้ใจเนี่ยถ้า KSEC เนี่ยผมก็กล้าไว้ใจ
อืม
อืม
ผมก็กล้าไว้ใจว่าหุ้นเนี่ยสุดขึ้นคือเก็บอะไรไว้แล้วก็มาทำทีหลังหมดแหละ
อืม
แต่ไม่รู้ว่าบางค่ายเก็บไว้หรือเปล่าไง คือออกมาหมดเลยนึกออกไหมฮะแล้วก็ไม่มีอะไรอีกแล้วพอเข้ามาแฟร์เต็ม
ค่ะ อืม
value เลยก็ต้องเอาปล่อยลงก่อนแล้วค่อยเล่นใหม่
อ่ะพี่ เดี๋ยวเปิดคอร์สกันเถอะไม่มีเวลาแล้วพี่เดี๋ยว <laughs> ตัวทีเฟกแล้วครับพี่
แต่คงไม่ต้องเปิดคอร์สรอเพราะว่าผมเนี่ยก็พร้อมที่จะถ่ายทอดให้รุ่นน้องๆก็อยู่แล้วถูกไหมครับ
อ่าอ่า
ถ้าเขามีวิทยายุทธพวกนี้เติมเข้าไปอีกหน่อยทุกคนมันก็บินได้หมดทุกคนแหละนะ
อ่ะทีเฟก
มันเพื่อผลประโยชน์ของวงการอยู่แล้วนะฮะ
คุยจริงๆทีเฟก ไปกินคอนเฟลกกันเถอะ <laughs> after you ไม่ได้กินแล้ว
TFEX หลังจากที่วันนี้ไม่เขี่ย
ซีเฟก
low นะฮะ2 วันนะครับ
ค่ะ
เราดูยังดูตัว Z อยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ผ่าน 941.6 คือ high ของเมื่อวาน ก็เป็น long นะฮะ long ไม่ถึงว่าคน short มาเนี่ยต้อง long close ไปก่อนนะครับ หลังจากนั้นทำอะไรอีกนะครับก็เราดูต่อไปนะครับ ก็คือว่าไม่ใช่ short แล้วนะ ก็คงขึ้นไปได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะครับที่ผมบอกว่าก็อาจจะ เอาแค่จบกันไปที่แถว950ในสมัยนี้นะครับ ถ้าพูดถึงคนเล่น TFEX แล้วได้10จุดตอนนี้นะครับเราต้องถือว่ามันเยอะจริงๆนะฮะ ทั้งที่มันน้อยมาก
อืม
อืม
เล่น TFEX ได้10จุดเนี่ยถือว่าน้อยมากนะ
ค่ะ
ไร้สาระมากนะแต่ถ้าเขาพูดถึงตอนนี้โอ้โหได้ตั้ง10จุดเฉลี่ยเนี่ยอาทิตย์หนึ่งเนี่ยถือว่าเยอะนะ
อืม อืม ค่ะ
สัก100 contract อะไรอย่างเงี้ยนะได้10 จุดเนี่ยถือว่าเยอะ ยากมากนะครับ
ค่ะ
อืม
อ่ะส่วนทองนะคะ
ส่วนทองคำก็ยังไม่มีอะไรนะผมดูว่าค่าเงินดอลลาร์อยู่ในช่วงของการปรับฐานที่จะขึ้นต่อนะผมก็ยังมองว่าทองคำจะขึ้นไม่จบนะฮะ
อ่า ค่ะ อืม
แล้วดอลลาร์ก็ควรจะปรับฐานนานพอสมควร
อืม
พอขึ้นมาเยอะพอสมควรแล้วต้องมายืนปรับฐานอยู่ระดับเหนือ100นะครับ102ประมาณเนี้ยแล้วก็ปรับฐานแล้วก็ค่อยชูดอีกทีหนึ่งนะฮะใกล้ๆการสาบานตนอะไรเงี้ย
ค่ะ อืม อืมอ่ะ ก็หมดแล้วเนาะก็ต้องสัปดาห์หน้าก็สัปดาห์สุดท้ายของปี59 แล้ว
มันก็ไม่มีอะไรอยู่ดีมันก็ประเมินอะไรไม่ได้หรอกมันจะขึ้นไป 1,530 มันก็ไม่ต้องไปประเมินอะไรมันหรอกนะฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
ครับ
แต่ต้นปีก็ค่อยมาว่ากันนะครับ
ได้ได้
หุ้นก็จะเป็นตัวเดิมๆที่เราแนะนำนะครับส่วนหุ้น
อ่ะ อืม
ครับ
เล็กหุ้นน้อยก็ฝากออกกันด้วยแล้วกันครับ
อืมจะทำอะไรอ่ะ
จะถามพี่นิพนธ์ว่า
ช่วยดูแลนักลงทุนหุ้นตัวเล็กตัวน้อยด้วย
พี่นิพนธ์พี่นิพนธ์หยุดไหมครับพี่อาทิตย์หน้า
ไม่หยุด
ไม่หยุดแล้วเหรอพี่
ผมก็อยู
เขาอ่ยู่
วันนี้ครับว่าทำงานในสายเนี้ย
อยู่ข้ามปีเลย
คือมันไม่มีวันหยุดไง เพราะว่าที่ไหนมีเน็ตมันก็ม่อนมันก็ตามไปถึงหมดแหละ
จิกจิกจิก
อืมจิก
ไปที่เกาะอะไรนะ มีใครบางคนไปเที่ยวเกาะยังมีโทรตามไปเลยอ่ะ
เกาะกูด ปีเตอร์แพนอะไรของพี่นิพนธ์
ใช่
อ๋อที่เกาะกูด
ใช่
เขาไม่ไปมันดิฟเหมือนอ๋องหรอกเขาเกาะกูดเกาะ
ครับ อ๋อเกาะกูด
เสม็ดแถวนี้แหละ
คือเกาะกูที่ผมไปประจำเนี่ยผมไปตรวจกิจการผมต้องไปทุกปี
ครับ
เอามีที่อยู่ที่นั่นเหรอพี่
ใช่เราต้องไปตรวจกิจการเราไงว่ามันดีหรือไม่ดี
อืมที่ไหนครับพี่
แต่ต้องแนะนำนะครับที่ปีเตอร์แพนเนี่ยปูอร่อยมากนะครับ
ปีเตอร์แพน
เอามาฝากกรุงเทพบ้าง
แพ็กเกจอะ 2 วัน 3 คืน 2 คืน 3 วันเนี่ยนะ เอ๊ะใช่2 คืน 3 วันเนี่ย 8,000 9,000 เองนะครับแต่ถ้าจะไป
กิจการแกจริงโฆษณาแล้ว
อีกอันหนึ่ง เจ้านี้จะมีอยู่3รีสอร์ทนะ
อืม ครับเดี๋ยวพี่ม่อนก็เก็บเงินตามนะพี่
ก็ประมาณสัก 15,000นะครับอะไรเงี้ย
ค่าโฆษณา ครับ
การโฆษณาปีเตอร์แพนปีเตอร์แพนจ่ายพี่ม่อน
ปีเตอร์แพน
อ๋อไม่ต้องเลยไม่ต้องโฆษณาเลยเต็มหมดครับ
สองห้อง
เต็มหมดด้วย
เต็มหมด
ที่ผมจองนี่นะครับ
<laughs> ไม่มีโอกาสซื้อ
แล้วผมได้ไปเนี่ยนะครับปี
โอ้ ย
เออ
นี้นะครับ
ยิงตั้ง
เต็ม
คุณม่อน
อีก
เต็มทั้งปีด้วย
ยิงยิง
ผมจองตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ปีที่แล้วถึงมีสิทธิ์ได้ไปนะฮะ
โอ้โห
พักที่ห้องที่อยู่ติดทะเลแบบนี้
ครับ
นะครับต้องจองตั้งแต่
ต้องจองข้ามปีแล้วนะพี่อืม
จองข้ามปีแน่นอน
ครับ
อุ้ยตอนวัยรุ่นไปบ่อยพี่แก่แล้วไม่ไปละเหนื่อย
นะ มันแบบว่ามันเหมือนกับเป็น
ข่มมินิพลวัยรุ่นเราไปละ
เกาะที่เรา นั่งเรือแค่แบบ ครึ่งชั่วโมง45 นาทีอ่ะมันไม่นานมากนะ
ค่ะ
ไม่เหมือนไปหลีเป๊ะนี่เหนื่อยมากนะครับ
อืมอืม ค่ะอ่ะ ได้ได้ค่ะพี่อ่ะเดี๋ยวเจอกันสัปดาห์หน้านะคะ
ครับ เจอกันสัปดาห์หน้านะครับ
ขอบคุณ
ครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีอ๋องด้วยครับ
สวัสดีครับพี่นิพนธ์ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดี